อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 169 สิ่งมีชีวิตในรังไหม ต้นท้อเซียนไม่สูงแสงเงินระยิบระยับลำต้นคดเคี้ยวประดุจมังกรฉิวหลับไหล ด้านบนมีลูกท้อสองผลมีสีเงินแซมด้วยสีทองอ่อนกลิ่นหอมหวนโชยแตะจมูก เจ้าตัวเล็กหนีเตลิดอย่างรวดเร็ว พลางเช็ดน้ำลายมาตลอดทาง เกือบจะกัดไปคำหนึ่งท้อนี่หอมเสียเหลือเกินลำต้นมีแสงสีเงินตลบอบอวนปกคลุมเขาไว้ แม้จะได้มาอยู่ในมือแต่เขากลับไม่กล้าปล่อยวางนี่เป็นความดีความชอบของรังไหมนั่นทำให้คนไม่อาจวางใจ เขาเตรียมพร้อมอย่างจริงจัง เขาเก็บต้นท้อเซียนเข้าถุงหยินหยางหิ้วรังไหมออกมาด้วยเกรงว่ามันจะดิ้นรนอยู่ด้านในทำลายยาวิเศษทั้งหมดที่เขาได้มาจนพินาศ เจ้าจะทำอะไรรังไหมเปล่าสะดุ้งรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะท่าทางของเจ้าตัวเล็กคล่องแคล่วกดดาบหักลงข้างบนเตรียมหั่นลงมาตลอดเวลา เจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเจ้าตัวเล็กเอ่ยถามด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่ได้กังวลใจมากนักเพราะสิ่งมีชีวิตในรังไม้อ่อนแอเป็นอย่างมากพลังส่วนกลางไม่เพียงพอที่สามารถชิงต้นท้อสีเงินเมื่อครู่มาได้ เป็นเพราะสิ่งมีชีวิตในรังไม้รู้ว่าในดินแดนสุขาวดีมีค่ายกลโบราณทำให้มันฟื้นคืนชีพทลายที่นั่นจึงได้มาครองครึ่งชั่วยามผ่านไปฮั่วหลิงและคนอื่นรีบขี่พรมหนังสัตว์ว่างเปล่ามาเห็นเด็กอำมหิตกำลังย่างรังไม้บนกองไฟและยังปล่อยสายฟ้าอยู่บ่อยครั้ง นกแดงยักษ์วิ่งโยกเยกเข้ามาโดยพลันแล้วพูดว่า ดักแด้ตัวใหญ่ปานนี้ทั้งยังส่องแสงข้าชอบที่สุด มันเป็นสัตว์ปีกชื่นชอบงูและหนอนเป็นที่สุดไม่พูดคำใดให้มากความมาถึงก็เริ่มพ่นเปลวไฟแดงฉานรวมปิ้งย่างอย่างรู้ตัวอีกทั้งน้ำลายไหลไม่ขาดสาย มีเสียงคร่ำครวญมาจากรังไม้ว่า หยุดเผาเถิดจวนไหม้แล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าจะไม่ทนเจ้าแล้ว ฝูงชนมองหน้ากันอย่างไม่ทราบเหตุผลทั้งที่ในรังไม้มีเสียงอ้อแอ้แท้ๆโฉมยามพูดจาจึงมีความอ่อนระโหยโรยแรงเช่นนี้คงเป็นทายาทอสูรบรรพกาลตัวหนึ่งกูช่างโชคดีอะไรปานนี้ลาภปากแล้ว นกแดงยักษ์นั่งลงข้างเคียงยิ่งแสดงพลังออกมามากขึ้นย่างรังไม้ใหญ่นี่แทนเจ้าตัวเล็ก นกบ้าตัวข้าเป็นถึงเทพเจ้าเจ้าบังอาจไม่เคารพยำเกรงข้ายังไม่รีบคุกเข่าคำนับอีก มีเสียงคำรามด้วยความพิโรธแว่วมาจากรังไหมเทพเจ้า แต่ยังคงเชื่องช้าและอ่อนโยนเสียงอ้อแอเป็นอย่างมาก เจ้าหนอนน้อยความตายมาเยือนแล้วยังอาจหาญเอาเปรียบข้าข้าจะเผาเจ้าให้ตาย นกแดงยักษ์โมโหโทโสอ้าปากพ่นแสงสว่างแดงฉานหลอมก้อนหินบนพสุธาจนละลายเป็นลาวา นี่มันอะไร สิงโตเก้าเสียนเอ่ยถาม เจ้าตัวเล็กเกาหัวสอบถามทุกวิถีทางปรากฏว่าดักแด้ตัวนี้ปากแข็งยิ่งนักไม่ยอมพูดแต่อย่างใด กลับอาศัยอายุโอ้อวดความอาวุโสด้วยอยากล้วงข้อมูลจากปากมันจึงใช้ไฟแผ่เผามัน มีเสียงแว่วออกมาจากดักแด้ว่าตัวข้ากลืนกินพลังแห่งสวรรค์เก้าชั้นฟ้ารับพลังอมตะจากทศภูมิอยู่ยงคงกระพันชั่วนิจนิรันดร์เหนือมนุษย์มนาเจ้ารบกวนการบำเพ็ญอันสงบเงียบของข้าเพราะเหตุใดกันแน่ ฝูงชนเงียบงันเจ้านี้ช่างคุยโวโออวดดีเสียจริงมันสมควรพบเจอเคราะห์ร้ายเช่นเด็กเหลือขอแล้ว เจ้าตัวเล็กไม่เอ่ยวาจาใดปล่อยสายฟ้าออกมาเป็นสาย ทำให้มีควันดำผุดออกมาจากดักแด้ใหญ่กระพริบกระแสไฟฟ้าระยิบระยับ โอยสุกแล้วอย่าหาเรื่องข้าข้าไปยั่วยุปลุกปั่นเจ้าตอนไหนหลบซ่อนในป่าลึกเจ้าหามข้าไปอย่างลับๆล่อสุดท้ายยังฝังข้าไว้ในกองไฟข้ากลัดกลุ้มเจียนตายแล้ว สามหาวข้าชิงเจ้ามาจากอสูรตัวนั้นต่างหากเจ้าตัวเล็กแก้ไขนี่เป็นของกำนันศึกของเขา เจ้าเรียกนางว่าอสูรหรือเมื่อสิ่งมีชีวิตในรังไม้ได้ยินก็ชะงักงันจากนั้นหัวเราะดังลั่นมิใช่หรอกหรือกัดก็กัดไม่เข้าแข็งดังแผ่นเหล็กเซียนเจ้าตัวเล็กบ่นอุบด้วยความไม่พอใจ เขากับหญิงสาวชุดม่วงต่อสู้ปลุกปล้ำเกลือกกลิ้งไปทั่วพื้นต่อสู้โรมรันกว่าครึ่งค่อนวันแต่ก็ไม่สามารถกำราบนางได้สุดท้ายก็ได้แค่กัดต่างหูจากติ่งหูนางรู้สึกว่าเก็บเกี่ยวน้อยเหลือเกินเจ้ากัดนางหรือวะฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งมีชีวิตในรังไม้หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เจ้านี่เป็นบ้าแล้วกระมังเจ้าตัวเล็กสั่งสายกัดอสูรตัวหนึ่งมีสิ่งใดแปลกหรือเขายังกินด้วยแน่ จากนั้นกำชับนกแดงยักษ์ให้ย่างสุดความสามารถกระทั่งมันสารภาพแล้วค่อยหยุด โอ้ยหยุดย่างได้แล้วข้าเจ็บจะตายแล้วนกน้อยหากเจ้ายังจุดไฟอีกรอข้าทะลวงรังไหมออกไป ข้าจะปรุงเจ้าให้เป็นนกพิราบหันสิ่งมีชีวิตในรังไหมข่มขู่ บังอาจพูดกับข้าเช่นนี้เจ้าตายแน่นกแดงยักษ์ใบหน้าทะมึงทึง ใช้ไฟวิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดปกคลุมดักแด้ยักษ์ไว้แผ่เผาที่แห่งนี้เกิดลาวาไหลบ่าขึ้นชั่วขณะ สุดท้ายสิ่งมีชีวิตในรังไม้ยอมแพ้ให้มันยั้งมือพร่ำบอกว่าพูดคุยกันดีๆทุกอย่างหารือกันได้ เช่นนั้นเจ้าออกมาก่อนเจ้าตัวเล็กกล่าวเขาอยากรู้เหลือเกินว่านี่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดกันแน่ข้าเหนื่อยล้าสิ้นดีไม่มีแรงพวกเจ้าช่วยทำลายรังไม้เถิดสิ่งมีชีวิตในรังไม้กล่าว เจ้าตัวเล็กอยากใช้ดาบหักผ่ารังไม้ฮั่วหลิงห้ามปรามว่านี่เป็นวัสดุที่หายาก ไม่ด้อยไปกว่าเส้นไหมฟ้าเป็นแน่ถักทอมันเป็นอาภรณ์บริสุทธิ์ไร้มลทินน้ำและไฟทำอันตรายไม่ได้พลังการป้องกันน่าตะลึง สุดท้ายนางสั่งให้ผู้ผนึกลงมือประหนึ่งปั่นได้ มีน้ำอดน้ำทนสาวรังไหมเป็นเส้นทำเป็นบอลเส้นไม้สาดแสงสีรุ้ง เมื่อผู้คนมองเห็นสิ่งมีชีวิตในรังไหมโผล่ออกมาต่างตะลึงงัน เผยหัวโล้นออกมาก่อน ลูกตาโตเกลือกกลิ้ง นี่เป็นหัววิหกเปล่าเปลือย เรียกว่าน่ามองไม่ได้เลย แต่กลับมีจะงอยปากแดงสด แวววาวพร่างพราย ต่อมามันยื่นร่างกายออกมายาวเกือบ2 มีกว่ายังคงเปลือยเปล่าเช่นเดิม เนื้อตัวไม่มีขนนกงออกมาแม้แต่เส้นเดียว ปราศจากขนนกทั่วกายเป็นความพิสดารที่บรรยายไม่ได้ ใหญ่เจ้าจึงเป็นนกเล่า นกแดงยักษ์ ตะลึงงันนี่ไม่ใช่รังไหม หรือใยจึงมีนกตัวเปลือยออกมาเช่นนี้ ข้าอย่างรู้พลังลึกลับสูงสุด เป็นกิเลนก็ได้แปลงร่างเป็นพญาหงส์ไฟก็ได้ เปลี่ยนรูปได้ตามใจชอบ จะเป็นหนอนหรือวิหกก็เป็นเรื่องเพียงชั่วความคิดเท่านั้นมิใช่หรือมันพูดอย่างเชื่องช้า แต่ก็เหมาะสมกับรูปลักษณ์อีกทั้งเสียงอ้อแอเต็มทนเป็นความพิลึกพิลั่นที่ไม่สามารถอธิบายได้ ตึง นกแดงยักษ์ยกหม้อดำขึ้น ใช้วิธีที่เจ้าตัวเล็กสั่งสอนมันอยู่บ่อยครั้ง ทุบลงบนท้ายทอยของนกหัวโล้นแล้วพูดสั่งสอนว่า ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ตัวกระเปียกเดียวยังกล้าแซงทำเป็นมาก ประสบการณ์และพยองถึงเพียงนี้ นกหัวโล้นงุนงงทันทีใช้ปีกเปลือยเปล่าคลำท้ายทอยแล้วกระโดดขึ้นทันใด ตรงนั้นมีเนื้อปูดโปนขึ้นอย่างรวดเร็วดัง เขาสัตว์มันไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน ไอเวรเจ้าบังอาจล่วงเกินข้าข้าจะจองจำเจ้า500 ปี จะใช้เจ้าในการบำเพ็ญตนทุกเมื่อเชื่อวัน มันร้องลั่นด้วยโทสะ ตึง นกแดงยักษ์ไม่พูดคำใดฟาดมันอีกหนึ่งหม้อดำทันที และกระแทกลงบนเนื้อปูดตำแหน่งเดิม เขาสัตว์นั่นขยายพรวดพราดโป่งพองอย่างรวดเร็ว ใครใช้ให้เจ้าไม่รักดี ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ข้าจะสอนวิธีคำนับคาราวะผู้อาวุโส มันยืนตระหง่านทอดสายตาลงมองนกประหลาดไร้ขนตัวนี้ อาข้าโมโหฉิบหายแล้วผู้ใดอาจหาญล่วงเกินข้าเยี่ยงนี้ ครั้งนั้นครั้งที่ข้าเดินทางไปทั่วโลกล่าสรรพสิ่งเคารพยำเกรง ผู้กล้าหลากเผ่าพันธุ์ต่างยอมสวามิภักดิ์เพียงข้าจามก็ทำลายเจ้าได้ 108,000 ตัว ยังไม่ยอมรับหรือนกแดงยักษ์ลำพองตนกระหน่ำทุบตีมันอย่างโหดเหี้ยม สุดท้ายนกไร้ขนเสื่องซึมมันเข้าใจแล้วว่าหากยังปากแข็งต้องประสบเคราะห์ร้ายอีกเป็นแน่ เจ้าตัวเล็กมองดูอยู่ตลอดเวลาถามด้วยความแคลงใจว่าเจ้ามีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ข้าเป็นเทพเจ้า มันพูดอย่างทะนงตัว เทพเจ้ากับผีน่ะ สิเจ้ากล้าพูดพล่ามข้าจะทุบเจ้าให้ตาย นกแดงยักษ์ถลึงตาใส่มัน ในตอนนี้เองแสงสีม่วงกระพริบในที่ห่างไกล เงาร่างอรชรปรากฏขึ้นหญิงสาวชุดม่วงปรากฏตัวเดินผ่านที่นี่ไป นกไร้ขนหมอบลงไปทันทีจากนั้นมุดเข้าไปถุงหยินหยางของเจ้าตัวเล็กด้วยตนเองเห็นได้ชัดว่าไม่ยอมพบเจอกับนางยอมจองจำตัวเองอย่างไม่ลังเล อสูรเจ้าจะไปไหนเจ้าตัวเล็กตะโกนเรียกแล้วพุ่งไปข้างหน้าหญิงสาวชุดม่วงได้ยินเมื่อเหลียวหลังมองคิ้วงามพลันตั้งขึ้นดวงตาแววเวโรจน์เตรียมลงมือทันที แต่เมื่อเห็นฝูงทายาทอสูรอยู่ที่นี่นางเกรงว่าจะเอาชนะคนหมู่มากไม่ได้แปลงร่างเป็นแสงสีม่วง จากไปไกลอย่างรวดเร็ว ไอเวรเจ้าคอยดูข้าจะจับเจ้าให้ได้สักวัน สัตว์อสูรครั้งหน้าข้าจะปลุกปล้ำเจ้าสัก800รอบต้องกำราบเจ้าได้แน่ ไม่ก็นำมาเป็นสัตว์พาหนะของข้าหรือนำเจ้าไปเฝ้าหน้าหมู่บ้านให้ข้าเจ้าตัวเล็กตะโกนบอกอย่างไม่พอใจ หญิงสาวชุดม่วงเนื้อตัวสั่นระริกหันหลังถลึงตามองกำหมัดแน่นสุดท้ายหายลับไปในสุดขอบฟ้า ใหญ่เจ้าจึงกลัวนางเช่นนี้เจ้าตัวเล็กหิ้วนกประหลาดออกมา ข้าน่ะหรือกลัวนางข้าแค่ไม่อยากพบหน้าคนในเผ่าพันธุ์นี้เท่านั้นนกหัวโล้นกล่าวหินแกร่งขยับกายบนเส้นผมเจ้าตัวเล็กพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินกับเขาว่า เหมือนข้าจะเคยพบเจ้านี่มาก่อนเคยเข้าไปในสวนร้อยย่าลอบดื่มน้ำพอมฤต เรื่องเมื่อใดกันเจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม อย่างน้อยก็หลายร้อยปีแล้วมันเคยเป็นอาจารย์แห่งราชันวานรเทพเจ้า อีกทั้งยังเหมือนพวกเจ้า เข้ามาจากโลกภายนอกเช่นกัน หินตีเทพเจ้าใช้จิตวิเศษที่เบาบางที่สุดส่งเสียงเช่นเดิมมีเพียงเจ้าตัวเล็กที่ได้ยินเขานิ่งอึ้งโดยพลันเงียบงันอยู่เนิ่นนานไม่สอบสวนนกประหลาดอีกต่อไป แต่แววตาเป็นประกายอยู่บ่อยครั้งราวกับจดจ้องตำราวิเศษเคล็ดวิชาล้ำค่าเสียอย่างนั้นเจ้ายังไม่มีนามใช่ไหมตัวเจ้าเองก็บอกกล่าวความเป็นมาของตนไม่ได้ข้าตั้งให้เจ้าก็แล้วกันเจ้าและแดงใหญ่ล้วนเป็นสัตว์ปีกเจ้าอยู่ในจำพวกเดียวกับมันชื่อว่าเจ้าโล้นสองเจ้าตัวเล็กพูดพลางยิ้มตาหยี ถุยข้าเป็นใครข้าเป็นใหญ่ในฟ้าดินจะใช้ชื่อนี้ได้เยี่ยงไรเจ้าลองคิดดูนกประหลาดโมโหถึงขีดสุด เรียกว่าเจ้าโล้นสองนี่แหละข้าว่าน่าฟังเป็นอย่างมาก นกแดงยักษ์หัวเราะฮือฮือ ปล่อยมันคัดค้านปึงปังก็ไม่มีประโยชน์เจ้าตัวเล็กและคนอื่นจะเรียกมันเช่นนี้แหละแม้มันจะกระทืบเท้า สุดท้ายเขาเหยียบขึ้นไปบนพรมวิเศษอีกคราต่างหายไปจากตำแหน่งเดิม และหนังสัตว์โบราณก็กำลังเคลื่อนไหวพุ่งไปไกลอย่างรวดเร็ว อีกาทองคล้อยตกทางทิศตะวันตกรัตติกาลมาเยือนแต่กลับไม่มืดมนไร้แสงจากเหตุนี้แต่อย่างใด กระต่ายหยกปรากฏขึ้นส่องแสงสีขาวบริสุทธิ์โปรยปรายลงบนแผ่นดิน ตามตำนานกล่าวว่านี่เป็นศพของอสูรบรรพกาลตัวหนึ่ง แปลงร่างเป็นดวงจันทร์ลอย ขึ้นลอยลงตามกฎเกณฑ์ของโลกบรรพกาลใบนี้ หนังสัตว์โบราณมีขนาดใหญ่ลอยคว้างอยู่บนชั้นเมฆกลุ่มคนชมจันทร์พลางรออาหารมื้อใหญ่ ในหม้อดำแสงทองพร่าง พรายกลิ่นหอมโชยแตะจมูกนั่น เป็นเนื้อของครุฑปีกทองหลั่งรินแสง สว่างระยิบระยับ นอกจากนี้ยังมีเห็ดหัววานอนที่ส่องแสงมากสีสัน ต้มตุ๋นพร้อมกับเนื้อสีทอง กลิ่นหอมเข้มข้นในหม้อทำให้ผู้คนเกิดความหิวโหย อยากจะสวาปามเสียให้รู้แล้วรู้รอด นอกจากนี้ในหม้อดำยังมียาวิเศษบางส่วน ตุ๋นต้มพร้อมกัน ล้วนแวววาว โปร่งแสงกำจายรัศมีแสง นี่ใช่เนื้อตุ๋นเสียที่ไหนเห็นได้ชัดว่ากำลังเคี่ยวยาล้ำค่าสถานโลกาต่างหาก ไก่น้อยตุ๋นเห็ดข้าชอบที่สุด เจ้าตัวเล็กจ้องอย่างไม่กระพริบตา น้ำลายไหลย้อย กระโจนเข้าไปอย่างอเรนทนไม่ไหว หม้อใบเดียวย่อมไม่พอใช้อาวุธล้ำค่าของแต่ละคนล้วนถูกใช้ประโยชน์ หม้อต้มยากระดูกของอีกาไฟกลายเป็นเครื่องหุงต้มกำลังเคี่ยวซุปกระดูกเสือซุปส่องแสงระยิบระยับ กลิ่นหอมลอยแตะจมูก นอกจากนี้ยังมีขาแกะทองคำตะแงกของอูฐม่วงทายาทอสูรหลายตัวถูกวางบนกองไฟย่างจนเหลืองทองแวววับ กระจายกลิ่นหอมน่าลุ่มหลง รอไม่ไหวแล้ว นกแดงยักษ์กลืนน้ำลาย พวกเขาในตาเป็นประกายนี่ไม่เพียงเลิศรสแต่ยังเป็นโอกาสบรรลุครั้งหนึ่ง เพราะวัตถุดิบเหนือคำว่าตะลึงพวกเขาต่างคาดหวังรอคอยอาหารสุกอย่างสงบ